หลาย ป๊าด ผักกะเดาพี่น้อง สะออนบ่ ผักกะเดาอยู่นาเด้อนี่เด้อ อยู่นา อยู่นา สะออนบ่
ขายทุกอย่าง
ผักกะเดาอยู่นาจ้า สะออนบ่นี่ บ่ได้ขายจ้า มีแต่ไว้กินจ้า ผักสะเดาที่บ้านนะคะ พวกเนี้ย เต็มกระสอบแล้ว มามื้อนี้ยังเหลืออีก ใครอยากก็บอกมาเด้อ
ตอนเต้นเล่นกับว่าไทย มาแล้ว อันนี้ไลฟ์สด
พุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดกระด้งจ้า เจ็ดกระด้ง นับเอาโลดเจ็ดกระด้งว่ามันสิหลายส่ำใด งามคักเบิ่งเนี่ย เจ็ดกระด้ง เจ็ดกระด้งจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด share ด้วยนะคะ ขอบคุณ